ช่วง showcase สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน
สวัสดีค่ะพี่เจ
หนีหนี
เอ่อ
เรียบร้อยผิดปกติหนี
ไม่ใช่ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังน้อยๆของแป้งนะคะชื่อว่า
อ๋อค่ะ
My Ozone ค่ะ
ผมไม่ยิ้มไม่ได้โทษที
<laughs> คือเดี๋ยวจะพาพี่เจไปดูนะคะว่าบ้านหลังน้อยๆของแป้งนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อ๋อได้ครับได้ครับ
นะคะ มีห้องพักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
จำจำนวนไม่ได้เหรอครับ
จำ <laughs> อย่าสิคะมันเยอะจนจำไม่ได้นะคะนี่ค่ะนี่คือพานาซีนะคะเป็นเหมือนกับว่าข้างในมีสปา มีทรีทเมนต์ไว้ดูแลสุขภาพ
พอพอพูดปกติได้ละ
อ้าวไม่ได้เหรอจะได้เหมาะกับสถานที่หน่อยไงอ๋อนี่เราอยู่ที่
ไม่ เยอะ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  คือ
My Ozone กันนะคะตอนนี้
อืม
จะพา
ซึ่งซึ่งก็จะมีทั้งในส่วนของโรงแรมที่พักแล้วก็สนามกอล์ฟแน่นอนถ้าไม่มีสนามกอล์ฟเราคงไม่มานะเราประเภทบ้ากอล์ฟอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราคงจะไปดูที่พักกันหน่อย
ใช่ค่ะที่นี่นะคะเขามีโรงแรม ยี่สิบเก้า ห้องแต่ว่ามีส่วนของวิลล่าด้วยก็คือที่บ้านเป็นหลังๆนะคะอีก
อืม
ห้าสิบเอ็ด หลัง
ณเวลานี้นะ
ณเวลานี้ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าโครงการเท่าที่เข้าใจก็คือจะมีการขยาย
ถูกต้อง
ทางห้องพักแล้วก็ทางวิลล่าเพิ่มเติม
ใช่สนามกอล์ฟก็ตอนนี้มีอยู่ เก้า หลุมแต่เดี๋ยวเราดูห้องพักเสร็จแล้วเราจะลงไปตีในสนามดู
อืม โอเค
ไปดูห้องก่อนดีกว่า
แล้วรู้ทางยังไปทางไหน
รู้แล้วสิถิ่นหนูเอง อืม โออามาก นี่เป็นส่วนของห้องพักนะคะในฝั่งของโรงแรม
อืม
นะคะที่มีบอกว่ามี ยี่สิบเก้า ห้อง ข้างในเขาตกแต่งแบบอิตาลีเนาะพี่เจ
เออใช่แล้วก็ข้างในก็แนว วินเทจบวกหลุยวินเทจป่ะ
ก็ประมาณนั้น
แนวนั้นไหม
จะเป็นธีม
วินเทจซะมากกว่า
ธีมเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะเข้ามาจะได้ feel แบบนี้
อืมอืมโหอ่าง
อ่างนี้แป้งชอบมากเลยอะแป้งอยากมีไว้ที่บ้านมากเลยอะ
คือส่วนมากเราเจออ่างฝัง
ใช่ค่ะ
อ่างขาไม่ค่อยเจอบ่อยนะ
นี่เป็นอ่างลอย
เออที่เป็นขาตั้งงี้โอเคเลย น่าถ้าจะน่าจะจุน้ำได้เยอะพี่ตัวใหญ่ไง
นี่ นี่นี่นี่
สำคัญเลยประเด็นสำคัญคือวิววิวสนามกอล์ฟ
ตอนเช้าค่ะ
นี่เลย
เปิดมา อ่านั่นไงคะวิลล่า นี่ฝั่งวิลล่าของเขานะคะ
ของเขาขึ้นมาเชียว
ใช่ ไม่ใช่ของเราแล้วแหละ <laughs> ก็ที่นี่ค่ะพี่เจ มีห้องนอนสามห้องสามห้องนอนสี่ห้องน้ำ
อ่า อืม
นี่เป็นโถงใช้สอย ถ้ามาครอบครัวนี้เหมาะเลยอะ
โอเคเลยยิ่งถ้ามาสามห้องนอนใช่ไหมก็หกคน
สามห้องนอนใช
ห่กบวกถ้ามีเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะโอเคอยู่แล้วล่ะโต๊ะอาหารในตัวอันนี้ pantry ใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่แล้ว
อ่าโอเคเลยก็โอ้ไม่ใช่ pantry ธรรมดาครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะ มีเตาอบ
เออมีเตาอบมีเพราะฉะนั้นทำกับข้าวได้เลยจริงๆแล้วอ่ะ
มาที่นี่แทบไม่ต้องไปไหนก็ได้นะคือถ้าจะมา
ก็อย่างว่าเป็นวิลล่าไม่ใช่เป็นแค่โรงแรม
ใช่ ถ้าจะมาพักผ่อนจริงๆ คือมาแบบอยู่ทั้งวันทั้งคืน แทบไม่ต้องออกไปไหน อยู่ที่นี่ปิ้งบาร์บีคิวมีสระว่ายน้ำอืมใช่
อ่าสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็นพูลวิลล่า
ทำกับข้าวกินกันก็ได้สบาย
โอ้ โอเคเลยนะเนี่ย
ๆอืม
เมื่อกี้แอบถามเขาว่า ราคา
ค่ะ
ตกประมาณ หมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดต่อคืน
ต่อคืน
สามห้องนอน
ค่ะ
ก็ห้องละห้าพันบวก
อืม
ประมาณนั้นซึ่งถ้าไปพักโรงแรมห้าดาวโดยทั่วไปก็ก็ประมาณนี้อยู่แล้วเขาใหญ่นะสมัยนี้เขาใหญ่ไม่ถูกนะ
ทั่วไปเนาะ ใช่ แล้วบวกกับเอ่อมีห้องโถงตรงกลาง
อืม
มีครัวแบบที่
ขอซื้อกระเป๋าเดินทางได้ไหม
สบายๆ พี่เจอันนั้นเขาไม่นั่งเลยเป็น prop เป็น prop
เออ นี่กระเป๋าเดินทางดูคลาสสิกดีมากเลย ดูห้องนอนไป มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง
อืม
โออากว้างขวางนะครับแล้วก็ว่าไปแล้ว นี่ถือว่านอนใกล้สนามกอล์ฟมากกันเนี่ย
ใกล้มากเพราะว่าแท่น TEE OFF นะคะ
ถ้าเทียบอยู่เนี่ย
ของหลุมแปดอยู่ตรงนี้เอง
เออ
ใกล้มากเลยอ่ะ
แต่อันนี้เป็นพาสามเพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะพลาดมาทางนี้คงคงไม่มีเพราะต้องตีไปทางนู้นอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ ไปตีกอล์ฟกันดีไหมคะ
นั่นดิพี่ว่า
นี่เรามาลันลากันเกินไปแล้วไหมเนี่ย
อันนี้ควรเขาเรียกอะไรควรแก่หลังกอล์ฟแล้วก็มาเนี่ยว่ายน้องว่ายน้ำหาอะไรกินป่ะเรา
ค่ะ ใช่
ออกไปเล่นกอล์ฟกันเองครับไปดูสภาพสนามกันว่าสนามที่เขาทำใหม่
อืม
นะแน่นอนตอนนี้มีแค่เก้าหลุม
ใช่ค่ะ
อาจจะได้ลองไม่ครบเก้าหลุมในวันนี้นะครับแต่ว่าอาจจะลองให้ดู feel รวมๆว่าเป็นไง
เลือกหลุมสวยมาแล้วแหละ
โอเคไป
ค่ะ พี่เจเป็นยังไงคะหลังจากได้เยี่ยมชมบ้านหลังน้อยๆของน้องแป้งไปแล้ว
บ้านเล็กในป่าใหญ่
ประทับใจไหมคะ
ฮะ โอ้โห บอกบอกแม่มอบให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวมาตีกอล์ฟกันต่อเลยดีกว่า
ขอให้มันจริงเถอะพี่ได้ เกษียณแล้ว มาขอ
<laughs> เดี๋ยวเลี้ยงเองใน
มาขอนวดเท้าให้
<laughs> เรามาตีกอล์ฟกันเลย
หลุมแปดพาสาม
ค่ะอืม
คือที่นี่พาสามจะมีสั้นอยู่หนึ่งหลุม
ใช่ค่ะ
นะที่เหลือเนี่ยจะค่อนข้างระยะ กลางถึงกลางไกล
ใช่ต้องบอกก่อนว่าเก้าหลุมตอนนี้ที่มีเอ่อมีพาสามสามหลุม
อือ
พาห้าหลุมเดียว
อือ
นะคะก็เอ่อพาสามจะมีไกลสองหลุมแล้วก็สั้นหลุมหนึ่งอย่างอันนี้เป็นอีกหนึ่งหลุมที่เป็นพาสามไกล
คือในที่สุดเมื่อเสร็จสิบแปดหลุมแล้วนะครับเข้าใจว่าน่าจะประมาณพาหกสิบเก้าหรือพาเจ็ดสิบ
ค่ะ
แต่แถวนั้นแต่ไม่ไม่น่าจะให้เจ็ดสิบสอง
ค่ะใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสนาม resort course ที่นักกอล์ฟทั่วไปสามารถจะมาพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็เล่นได้
ใช
นะครับแต่ก็ไม่โหดร้ายจนเกินไปไม่ไม่แนว
่
championship course ที่แบบโอ้โห ต้องแฮนดิแคปเลขตัวเดียวถึงจะตีแล้วมีความสุข
อันนี้ตีแบบสบายๆเล่นกันได้ทั้งครอบครัว
อะไรประมาณนั้นทีนี้หลุมนี้มองจากด้วยสายตาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ท้าทายอยู่ <laughs> เพราะว่า
ขึ้นเขา
จากที่ยืนอยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแต่ว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านี่คือแท่นหลัง
ระยะไกล อืม
นะเดี๋ยวเราเล่นแท่นแท่นเหลืองหรือว่าแท่นขาว
ค่ะประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
อืมแล้ว carry ไปเนี่ยจะเห็นแนวหินตรงนั้นกรีนยกบังเกอร์หน้าก็คือห้ามสั้นแล้วตีขึ้นเนิน
ใช่แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าระยะแบบ maximum แล้วยังไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบห้าก็ตีวางก่อนก็ได้ แล้วก็เล่นสองออนพาสามตีวางถ้าในกรณีที่แบบตีไม่ถึงจริง
พาสามตีวางตีออน แต่มันดูด้วยสายตาเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนพื้นที่ข้างบนน้อยแต่ผมว่าไม่น่าน้อยอ่ะ
ๆค่ะ
ส่วนมากแล้วพาสามยาว เขาจะต้องเผื่อขนาดกรีนให้ใหญ่แล้วรอบๆกรีนก็ต้องมีที่ให้พลาด
ใช่
มันถึงจะแฟร์กับนักกอล์ฟเพียงแต่ว่ามองด้วยสายตาแล้วมันอาจจะไม่เห็นเนื่องจากว่ากรีนยก พื้นที่ข้างบนก็เลยดูแบบมีนิดเดียวแล้วไปเห็นเนินข้างหลังเลยทีเดียว
มีนิดเดียว บวกกับมีทรายหน้าดักด้วยคือสั้นไม่ได้นะ
อะไรประมาณนั้น เลยน่าจะดีกว่า
ใช่ค่ะ
ว่าไปแล้วนะครับถ้าถ้าเล่นนะขึ้นเนินด้วย แล้วก็ข้างหน้ามีอุปสรรคเยอะแยะเนี่ยตีตีขึ้นเขาไปเลยน่าจะดีกว่า
ค่ะ
ไม่บอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงธง
ขั้นต่ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วกัน
ใช่
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวสุดท้ายไปงมอยู่ในหิน ไปลองดู
ไม่ได้ ต้องตีเลยไว้ก่อน โอ้โห
สวยมากเลยค่ะ
ไหนบอกว่ายากคะ
น้องแป้งสวยมากเลยค่ะ
<laughs> ใครๆก็พูดแบบนี้นะคะ หนูล้อเล่น
ผลลัพธ์ก็สวยค่ะ
<laughs> เยี่ยมค่ะพี่เจ
โอ้โห
อือหือ
ให้มากไป
ใกล้มากใกล้มากจริง
น้ำหนักดีดี ให้มากไป
ๆ เอ้า
ให้น้อยไป reaction เดิม
อะไรของเราสองคนคะพี่เจ หนูก็ลายน้อยไป
เป็นเรื่องปกติของเวลาเล่นสองคนคนหนึ่งให้เยอะคนหนึ่งก็จะให้น้อยตาม
เสียดายอ่ะ
สนุก พัตต์แล้วลูกกลิ้งได้ตามที่ควรจะเป็น
ค่ะ
แต่ดันตาถั่วหาอะไรไม่เจอเองช่วยไม่ได้
แต่ว่ากรีนของเขาหญ้าแน่นมากเลยนะคะถ้าทำดีๆนี้ speed กรีนได้เยอะมาก
โอเคเลยนะโอเคเลย
น่าจะไปถึง สิบเอ็ด ได้
ตอนนี้ประมาณ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าแต่
เก้าจุดห้า แล้วนี่เลี้ยงยาวด้วยนะเพราะว่าลองถามเขาดูคือเดี๋ยวเขาจะได้เตรียมเอาหญ้าพวกนี้ไปทำอีกเก้าหลุมใหม่
ค่ะ อืม
มาอีกหนึ่งหลุมที่เราจะนำเสนอนะครับตีหลุมเก้าเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ไป
เข้าบ้านหนูไง
เอาใช่นะไง
หลุมเก้าค่ะพี่เจ เป็นอีกหนึ่งหลุมสวย
สี่ร้อยหลาจากแท่นขาว
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าแท่นน้ำเงินผมไม่ได้ดู scorecard มา
สี่ร้อยสามสิบ
น่าจะมีอีกสามสิบอ่าโอเคดูด้วยสายตาแล้วประมาณนั้น
ใช่ค่ะผม <laughs>
<laughs> ตีนี่เลยเข้าคลับเฮาส์นะครับ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย มีอยู่เก้าหลุม
อืม
อันนี้ก็คือ
หลุมเก้า
หลุมจบ นะเมื่อขยายเป็นหลุมสิบแปด
ค่ะ
อันนี้ก็คือหลุมจบ
ยังเป็นหลุมจบอยู่
อ่าแล้วถ้าไม่ตีไม่ดีก็จบ เหมือนกัน
<laughs> ยาวด้วยนะ พาสี่สี่ประมาณสี่ร้อยหลาแล้วทางขึ้น บวกกับทางขึ้นอีก
เออขึ้นค่อนข้างขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นต้องถือว่ายาวนะหลุมนี้
เอาเรื่องเหมือนกัน
ให้หนูต้องตั้งใจตีนะ หม่อมแม่ดูอยู่
หม่อมหม่อมแม่ หม่อมยาย หม่อมย่าทวด เยอะแหละ <laughs>
เล็งไหน
แป้งจะเล็งเอ่อที่เป็นหมุดสีขาว
โอเค
กลางแฟร์เวย์
คือซ้ายดีกว่าขวาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ทางขวาจะมีบังเกอร์ แต่ไกลอยู่แหละ แต่ว่าถ้าจะไปตีช็อตสองเพื่อผ่านบังเกอร์ก็ ไม่น่าดี ซึ่งบอกอยู่นะคะว่าห้ามมาทางขวา แป้งมาเองเลยค่ะ อ๋อ แต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ให้ดูตัวอย่างที่ไม่ดีก่อนก็เลย คุณผู้ชมมาแล้วก็อย่ามาขวานะคะ ทางซ้ายนี่โล่งมากเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดค่ะชายเจ
ขอบคุณ
โอ้โห เนียนมากเลยค่ะชายเจ
ขอบคุณครับ <laughs> ชายเจ
พาคู่เลยค่ะพี่เจ
อืมถือว่าใช้ได้
หลุมแปดหลุมเก้าที่ My Ozone Khao Yai ค่ะ
เป็น สนามที่มีเอกลักษณ์แน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
ในส่วนของ resort course ลักษณะนี้ ไม่ว่าจะพักที่โรงแรม ฝั่งนี้
ค่ะ
หรือจะวิลล่าฝั่งกันโน้นนะครับก็ก็เลือกได้ยิ่งถ้ามากับครอบครัวนะพักวิลล่าน่าสนใจ
ใช
เพราะเข้าใจว่าเป็นพูลวิลล่าทุกหลัง
่ค่ะ ข้างในมีสามห้องนอน
มีทั้งสองห้องนอนและสามห้องนอน
อืมมากันเป็นครอบครัวสนุกแน่นอน
ใช่ไหมมีทั้งสองห้องนอนและสามห้องนอน ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่มาพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวแล้วก็นักกอล์ฟก็ตีไปนะคนไม่ตีกอล์ฟก็อยู่ที่บ้านดีไม่ดีนะนั่งดูได้ด้วย
ใช่ เพราะว่าในสนามนะคะ ดูได้จากหลายมุมมากเลย
อืม
มีที่พัก เอ่อ ที่พัก ที่พักชม
อืม
สนามเป็นเหมือนกับเขาสร้างไว้เลย เป็นโดมศาลาน่ารักมาก
เป็นศาลาใช่ใช่ก็ต้องขอบคุณ
ใช่
My Ozone นะครับที่เชิญรายการ TEE OFF มาในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆรายการคงมีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่เร็วๆนี้จะเป็น
นะครับ
สิบแปด หลุมแล้ว อย่าลืม
ถ้าใครมาแล้วถนัดปีนป่ายก็เดี๋ยวผมเรียนเชิญไปช่วยเรพันโซลงมาจากหอคอยนิดนึง
<laughs>
จับไปใส่ไว้หอคอยเนี้ย
เดี๋ยวต้องขึ้นแล้ว เดี๋ยวหมอแม่เรียกแล้วค่ะ
เล่นเยอะไปแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> โชคดีครับ
ช่วง showcase สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน